สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii ว้าว แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กับในเกมที่แบบว่าใครๆเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันมาแบบยาวนานมากๆเลยนะนั่นก็คือเกม inZOI นั่นเองค่ะ เย้ แกฉันตื่นเต้นน่ะเราจะได้มีการแบบสร้างตัวละครสร้างบ้านสร้างอะไรซึ่งพี่ปางอะชอบสร้างบ้านอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเกมนี้คือเขาบอกสมจริงมากเรามาเริ่มกันเลย New Game inZOI คือตอนก่อนหน้าเนี้ยที่เขามีให้ทดสอบอะพี่ปางไม่ได้ไปทดสอบแต่รอบนี้เนี่ยเราจะมาสร้างน้อง พี พี บี กันค่ะทุกคน เห็นว่าเราสามารถที่จะสร้างเป็นตัวละครแบบไหนก็ได้เป็นเด็กอะเป็นวัยรุ่น young adult ก็คือวัยรุ่นตอนปลายเป็นผู้ใหญ่ละหรือจะเป็นคนมีอายุนิดนึงหรือเป็นคนแก่เลยก็สามารถตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่บุคลิกภาพของเขาได้ด้วยนะจะคล้ายๆแบบเกมจำลองชีวิตต่างๆเนาะพี่ปางคิดว่านะงั้นเราจะเอาเป็น teenager ก็คือเราจะเป็นวัยรุ่นคือตัวละครของเขาว่าสวยมากจริงๆเว้ยทุกคนแบบสวยเลยอะไหนดูซิ เราสามารถหมุนดูได้แบบสามร้อยหกสิบล้านองศา เลยเหรอถ้าเราว่ากันว่าแบบน้องพีพีในอุดมคติใช่ปะก่อนนะคะน้องพีพีเดี๋ยวจริงๆเป็นคนช่างฝันนะใช่แล้วหนูเป็นคนช่างฝันค่ะเขาจะมีหน้า preset มาให้เราด้วยซึ่งเราสามารถปรับแต่งเองได้คือไม่ว่าจะเป็นหน้าดารงดาราหรือหน้าอะไรเราก็สามารถปรับได้นะเราสามารถเอามา roleplay ได้แน่ๆเลยทุกคนเดี๋ยวพี่ปาคิดว่าเรามาทำหนังได้ด้วยนะเป็นจังซี่แล้ววะเฮ้อ โหนกแก้มเนี่ยเขามีนิดนึง หน้าของเขาเนี่ยให้เขาเรียวหน่อยเพราะเขาเป็นเด็กอยู่ นี่ฉีดโบมาแล้วคางเนี่ยให้มันสั้นๆไม่ใหญ่มากส่วนปากเนี่ย ขอให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงมาดูกันที่ดวงตาจริงๆแล้วเนี่ยตาของน้องพีพีเขามีสีนะสีตาของเขาจะเป็นสีฟ้าซึ่งในเกม inZOI เนี่ยเขาก็ทำได้ดีทุกคนมีหลายแบบเลยหูด้วยเหรอปรับหูได้ด้วยอ่ะอ่ะไม่เอาหูกลางแบบพี่สาวจีนไหม เอาหูแบบเล็กๆน้อยๆน้องน่ารักมากคือฉันไม่รู้ว่าในสายตาคนอื่นอะน่ารักไหมแต่ในสายตาฉันคือน้องน่ารักมากเราไปดูกันที่ body นะคะเราสามารถปรับได้ยัน body เลยนะทุกคนเราอาจจะให้คอน้องเนี่ยใหญ่ขึ้นก็ได้ หรือว่าจะให้คอเขาเล็กลงละหงก็ได้ไหล่เนี่ยอาจจะกว้าง ไหล่ใหญ่ไปเลยก็ได้อุ้ย แล้วเขามีแบบว่าความสุขภาพดีมาเพิ่มอะ นมเนี่ยใหญ่ได้ปุ้ม ไม่เราเล็กๆพออุ้ยแคบได้กว้างได้นี่ก็จะเป็นตัวละครแล้วจะประมาณนี้ได้เลยนะทุกคนฉันชอบจังเลยอ่ะน่ารักจังแล้วก็ไปดูที่เสื้อผ้ากันดีกว่าเสื้อผ้าเนี่ยเราจะให้น้องเป็นเด็กน่ารักน่ารักใช่ไหมฉะนั้นเราจะเอ่อไม่แต่งให้หวือหวามากเราจะใส่แบบน้อยๆชุดนักเรียนที่ดีกว่านั้นคือเขาสามารถที่จะใส่เป็นรายละเอียดของชุดได้คือเราสามารถเอารูปเนี่ยมาใส่ได้ด้วยสมมติพี่เอาเป็นเสื้อกราหมูอันนี้พี่ก็สามารถโหลด texture มาใส่เพิ่มได้ด้วยเลยทุกคนซึ่งพี่ปาไม่ได้เตรียม texture มา พี่ก็จะขออนุญาตแต่งแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะ จะใช้ตัวน้อง PP ไปเลยนะคะ นี่เราสามารถมีความสัมพันธ์แบบว่าเหมือนสร้างครอบครัวได้ หนึ่งถึงแปด คนนะทุกคน โอเคไปเลยค่ะ Create a Family เลย ในตอนแรกนี่มันก็จะยากนิดนึงนะ แต่เมื่อเราเริ่มเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรยากแล้ว มาแล้วเรามาแล้วค่ะทุกคนในโลกของซอย นี่เป็นเมืองแบบริมทะเลหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นในเมืองหน่อยเมืองใหญ่ เราไปเมืองใหญ่ก่อนละกัน เราเป็นสาวสาวเมืองกรุงอยู่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆ เริ่มดำเนินชีวิตกันไปเรื่อยๆ
ถ้าเกิดว่าเราจะไปอยู่ในที่ที่ดีเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอก แต่ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเราจะไม่มีเงินนะ
งั้นเราไปที่โดวอลวิลล่าแล้วกัน
หนูคิดว่าเราไปอยู่ที่โดวอนวิลล่าดีกว่าค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันย้ายเข้าค่ะ
พอเริ่มต้นนะคะทุกคนเราก็จะสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านได้เลย คือบ้านเราจะเป็นแบบ ขออนุญาต
ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ของน้อง PP นะคะ แต่
นี่ค่ะทุกคนมีชั้นสองไหมชั้นสองไม่มีนะมีหลังเดียว บ้านหลังเดียวบ้านชั้นเดียวเลย
<sighs> ในเมืองนี้เนี่ยฉันก็เข้ามาอยู่คนเดียว คือพ่อแม่ให้มาอยู่คนเดียวนะคะ
ทำอะไรได้บ้างนอกจากอ่านหนังสือพิมพ์หางานเดี๋ยวดูสิคะ เราสามารถเดินได้ อุ๊ย เข้าห้องน้ำ ฉันรู้สึก อยากจะใช้ห้องน้ำนะคะ อ่าเขามีเซ็นเซอร์ให้ ใครที่เหมาะที่อยากจะเห็นพีพีขี้นะคะ ไม่สามารถเนาะ เพราะว่าพีพีเนี่ยมีมีเซ็นเซอร์ค่ะ โอเค อย่าลืมฟลัดด้วยนะ
พี่พีว่าถ้าพี่พีซื้อเป็นสลัดไปก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างนั้น นี่มันเวลต้องเวลหนึ่งเวลสามไม่ไหว ยังไม่มีเวลขนาดนั้นทำสลัดก่อนเลยสิบบาท
สิบวอน
ไหนดูสิโอ้โหได้ผักมาแล้ว ลุยค่ะ
เราเริ่มทำการสับผัก โชะเชะโชะโชะชะชะ ค่อยๆทำไป skill การทำอาหารของหนูเนี่ยยังไม่เยอะมาก นี่ผัดผัดตรงนี้ อ๋อสลัดไง ไม่ต้องใช้ความร้อน อ่า นี่ไม่ต้องใช้ความร้อนไปเลย
อาฮ่าเก่งมาก
อ่ะกิน
กินเลยนะครับงำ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 อร่อยมากเลยอะค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละ ไปสำรวจบ้านเมืองก่อนดีกว่า <gasps> พี่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาน่าจะสามารถ roleplay ได้นะ พี่คิดว่ายังไงก็ roleplay ได้ มีการวิ่งนี่วิ่ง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  subway
ไปดีกว่า ลงไปสถานีรถไฟ
อ่ะแล้วขึ้นมาเลย เมืองอะมันเป็นเมืองจริง นี่นะคะ พี่ก็จะพาน้องเนี่ยเดินไปทั่วเมืองเลย เข้าไปในสวนวิ่งจ็อกกิ้งเซ็นทรัลพาร์คคือตอนนี้คือเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยทุกคน พี่ต้องขออนุญาตลองออกกำลังกายดูสักนิดหนึ่งนะคะ โอ้โหออกกำลังกายก็ต้องเปลี่ยนชุดนะ ชุบชับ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  มา มากด sport drink หน่อย นึบ นี่ อึกอึกอึก ไม่อร่อยเลยอ่ะ
มันไม่อร่อยค่ะ
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งไม่อร่อยก็ไปทิ้ง กดใหม่เรามีเงินเยอะ
พอได้ค่ะ มันก็พอกินได้อยู่ค่ะ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดแซ่บมาก แต่มันโอเคอยู่ค่ะ โอ้เราไปดีกว่า ฉันฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากทำอะไรแถวนี้แล้ว ฉันรู้สึกไม่สบายตัวเลยอ่ะ
อ๋อชายหนุ่ม
โทษนะคะพี่ชาย พี่คะ พี่พี่รีบไปไหนเนี่ย พี่ พี่คะ
เออว่าไงครับว่าไง
สวัสดีค่ะ
อ๋ออ่าเธอบ้านใหม่เหรอจ๊ะ อ๋อที่นี่เอออากาศมันจะร้อนแบบนี้ละจ้ะเอ๋ฉันกำลังสนทนาอยู่นะจ๊ะ สานความสัมพันธ์กับผู้ชายเล็กน้อยนะคะพี่จุนฮุยพี่จุนฮุย อ่ะพี่จุนฮุยไปไหนรีบไปไหนอะ ซึมเลยผู้ชายไปละโอ้ยโรงเรียนนี่มันสวยจริงๆเลยเราสามารถเดินได้อย่างอิสระจริงๆเลยทุกคนเราสามารถไปไหนก็ได้เลย อุ้ย เรามีการเปิดหมวกเปิดอะไรด้วยอะทำไมรีบไปขนาดนั้นอะ หนูรีบไปไหนลูกคือพี่กำลังไปคาเฟ่นะคะ นี่เราก็มาที่คาเฟ่พี่ไม่รู้ทำไมพี่รีบขนาดนี้นะแต่ อ่ะพี่ก็ จะรีบไปตามมันแหละ อ่าแล้วเราก็จะมากดเครื่องดื่มตรงนี้ไหนดูซิมีเมนูอะไรบ้าง อืม ขอสั่งเป็นเครื่องดื่มแล้วกันอุ๊ยทำไมเครื่องดื่มแบบว่าไม่โอเคเลยไม่ชอบเลย อ่ะพี่ขอเป็นชีสเค้ก สั่งชีสเค้กมาทานสักหนึ่งชิ้นนะคะหลังจากที่เรามาคาเฟ่ตามกำหนดการชีวิต ก็ค่อยๆกินไปนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในของเกม inZOI นะทุกคน ทุกคนสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการออนไลน์ด้วยนะคะ ตอนนี้เพื่อนเหมือนพี่ตัวพี่จะนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กินไปก่อนลูกค่อยๆกินไปก่อน เรามาถึงโซนของการสร้างสรรค์มากดีกว่าทุกคนและนี่เลยนะคะเราก็สามารถที่จะแต่งเติมบ้านของเราได้แบบเยอะแยะเลยทุกคนสร้างแบบว่ามีแบบ มีที่เขาสร้างเอาไว้แล้วด้วยนะเราเลือกได้ว่านี่มันจะเป็น hobby ก็เป็นห้องแบบใต้หลังคาหรือจะเป็นห้องน้ำเอาที่เขาเตรียมไว้ให้เราก็ได้นะอ่ะ พี่บาก็ลองเปลี่ยนดูว่าเราสามารถเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไงสวยไหมน้องบอกปลุกน้องกลางคันทำไม ว้าวบ้านฉันกลายเป็นบ้านแสนสวยไปแล้วไปกลับไปนอนได้อนุญาตเราจะกินข้าวก่อนไปโรงเรียนสักนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปโรงเรียนกันละเราอยู่มัธยมไงวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วค่ะยังไม่ต้องล้างจานก็ได้ค่ะคนสวย มันจะไม่ทันเอานะคะไว้ก่อนค่ะไม่ต้องมาล้างไปไปไปโรงเรียน เดินทางปลอดภัยลูกสาว อ้าวเดินผิดทาง อ๋อคือเขาไม่ได้มีห้องเรียนให้เราดูนะทุกคนพอเรามาถึงโรงเรียนปุ๊บเนี่ยน้องก็จะเข้าไปเรียนหนังสือเลยนะคะแล้วก็ก็แค่นั้นน่าจะยังไม่มีห้องเรียนมาให้เราดูนะโอเคสมวัยมากอะ่ะก็เป็นว่าสำหรับการเล่น inZOI ในวันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้แหละถ้าเกิดว่าใครอยากดูอีกหรืออยากดูเพิ่มเติมหรืออยากดูเป็นแบบแนวไหนนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปของพี่ปังได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้พี่ปางและ inZOI คงต้องขอตัวลาไปก่อนอยากดูอะไรอีกคอมเมนต์มาเลยนะ ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายน้อง PP บ๊ายบายนะ